อดีตนักแสดงชื่อดังโพสต์ประกาศไม่ใช้สินค้าที่มิลลิเป็นพรีเซนเตอร์ สืบเนื่องจากประเด็นดราม่าของแรปเปอร์สาวมิลลิ ดานุภา ทวิตข้อความลงทวิตเตอร์โยงถึงเหตุการณ์กราดยิงหนองบัวลำภูว่า ไปก็ไปเป็นภาระไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยสักนิด โลกออนไลน์ก็มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ถูกวิพากษ์วิจารณ์จนเกิดแฮชแท็กแบนมิลลิ และเจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาขอโทษ น้อมรับสิ่งที่คิดไม่รอบคอบในการใช้คำพูดตามที่เสนอข่าวไปและล่าสุดอะตอม สัมพันธภาพอดีตนักแสดงชื่อดังก็ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมแสดงความเห็นถึงประเด็นข้างต้นว่า ในส่วนของพี่ไม่เคยศึกษาประวัติน้อง และรู้สึกเฉยๆที่คนอื่นไม่ค่อยชอบน้อง แต่ตั้งแต่ที่น้องมาโพสต์ถึงกษัตริย์แบบนี้ทำให้พี่ศึกษาประวัติน้องตั้งแต่อดีต และแม้ว่าน้องจะเป็นสามกีบพี่ก็เฉยๆเพราะมันเป็นสิทธิ์ของน้องเอง แต่การที่น้องมาจับจ้วงราชวงศ์จักรีและพระมหากษัตริย์แบบนี้ ในเหตุการณ์ที่สองพระองค์ท่านเสด็จขึ้นไปให้กำลังใจครอบครัวน้องๆที่เสียชีวิตจากการถูกสังหารหมู่ น้องกลับโพสต์ถึงความเป็นตัวตนของตัวเองให้สังคมไทยได้รับรู้ถึงความคิดของน้องที่มีต่อราชวงศ์จักรี น้องครับถ้าน้องมีโอกาสในวงการเพลงและมีโอกาสเข้าสู่อินเตอร์ พี่ขอแนะนำน้องให้ไปกราบตากและถามน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ว่าน้องลิซ่าเขาปฏิบัติตัวอย่างไรและวางตัวอย่างไรถึงโด่งดังในระดับโลกและได้รับรางวัลระดับโลก ซึ่งยังไม่เคยเห็นมีคนไทยในอดีตคนไหนที่เคยได้รับเหมือนลิซ่าแม้แต่คนเดียวต่อมาก็โพสต์ว่าแบรนด์ไหนไม่แบนไม่เป็นไรแต่ผมไม่ขอใช้แบรนด์ที่น้องเป็นพรีเซนเตอร์ ผมก็ชัดเจนเหมือนน้องที่ชัดเจนว่าไม่ชอบราชวงศ์จักรีเช่นเดียวกันท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นกันมากมาย